สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะครับ ของเข้าแล้วนะครับ ผมเป็นตัวแปดแรงนะครับแปดแรง Mitsumoto นะครับผมรุ่นดึงธรรมดานะครับ ดึงธรรมดา ดึงสตาร์ทธรรมดานะครับผมแล้วก็รุ่นพิเศษเลยนะครับนี้สั่ง เราสั่งผลิตของเราโดยตรงนะครับ เป็นรุ่นกุญแจสตาร์ทนะครับ คือลูกค้าถามมาเยอะมากทำไมเมื่อไหร่จะมีรุ่นกุญแจสตาร์ทนะครับผมเพราะว่าที่ถามมาเยอะคือรุ่นตัวนี้ลูกค้าไปซื้อใช้อ่ะ เยอะมากแล้วมันดีมันทนเสียงมันดีเสียงมันแน่น เครื่องมันแน่นนะครับแปดแรงม้านะครับผม ตัวนี้ราคาเดิมนะครับ แต่จริงๆอ่ะค่าขนส่งค่านู่นนี่นั่นมันขึ้นมาเยอะมากนะครับ แต่ทางเราไม่ได้ขึ้นลูกค้าเลยนะครับ ราคาเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ Mitsumoto แปดแรงนะครับ รวมส่งนะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับผมรุ่นดึงสตาร์ทนะครับผมนะตัวนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอ่าเราเปลี่ยนแปลงตัวนี้ให้เป็นสีเหลืองเพื่อที่จะได้คนละรุ่นกับตัวกุญแจนะครับผมแต่รุ่นกุญแจนะครับ โปรโมชั่นนะครับผม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมอ่าอันนี้คืออันนี้คือที่ลูกค้า สั่งจองแล้วเดี๋ยวจะส่งมอบไปล็อตแรกนะครับล็อตแรกก่อนนะนะครับผมแล้วเดี๋ยวนี่กำลังรอแพ็คนะครับผม ประมาณอ่าเนี่ยครับมีสต็อกพร้อมนะครับ ประมาณพันกว่าตัวนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สนใจรับประกันหนึ่งปีนะครับ รุ่นนี้รับประกันหนึ่งปีอะไหล่มีพร้อมนะครับผมย้ำนะครับ มาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับ สามารถส่งซ่อมที่เจ้าพระยาได้เลย ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อมาได้เลยนะครับผม อ่าก็จะมีตัว อ่าย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวดึงสตาร์ท สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัวกุญแจสตาร์ท สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมส่งแล้ว ถ้ากุญแจสตาร์ทอยากเพิ่มแบตเตอรี่เพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะครับผม สนใจสามารถสั่งซื้อมาได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ